เพื่อนๆจ๋าจนว่าแม่พิมพ์เอารถไปหับน้องน้ำมนต์เอารถข้ามสะพานบ่ได้เนาะค่ะลอดใต้สะพานบ่ได้เนาะ บอกกลับรถ จอดไว้ อีกฝั่งนึงแล้ว เป็นอย่างคือตกได้ตกดีเนี่ย เมื่อวานก็เมิดมือ มากของแม่พิมพ์นี่คือพริก5 เม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่พิมพ์กินเผ็ดมากก็บ่ได้เนาะแสบท้อง มีเผ็ดมากคือ5 เม็ด ถ้า6 เม็ดนี่กินบ่ได้ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมเผ็ด นี่เป็นหน่อไม้หวกเลยค่ะเพื่อนๆหน่อไม้หวกสดๆเลย ค่ะเพื่อนๆจ๋าจนว่าแม่พิมพ์เอารถไปหับน้องน้ำมนต์เอารถข้ามสะพานบ่ได้เนาะค่ะลอดใต้สะพานบ่ได้เนาะ บอกกลับรถ จอดไว้ อีกฝั่งนึงแล้ว มากของแม่พิมพ์นี่คือพริก5 เม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่พิมพ์กินเผ็ดมากก็บ่ได้เนาะแสบท้อง มีเผ็ดมากคือ5 เม็ด ถ้า6 เม็ดนี่กินบ่ได้ของมันเนาะค่ะเพราะว่า เฮาชอบเฮาก็ว่าแซ่บผู้เพิ่นบ่ชอบกินเพิ่นก็บ่แซ่บเนาะ เพื่อนๆ กินตอนอิ่มแล้วมันแสบท้องต้องหายา กินไปกินมาถึงเมื่อไหร่คะเพื่อนๆ มากของแม่พิมพ์นี่คือพริก5 เม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่พิมพ์กินเผ็ดมากก็บ่ได้เนาะแสบท้อง มีเผ็ดมากคือ5 เม็ด ถ้า6 เม็ดนี่กินบ่ได้ครับ เป็นอย่างคือตกได้ตกดีเนี่ย เมื่อวานก็เมิดมือ เป็นอย่างคือตกได้ตกดีเนี่ย เมื่อวานก็เมิดมือ <coughs> บักเขือขึ้นกรอบ บักเขือขึ้นกรอบบักเขือขึ้นพลอย รู้จักบ่ค่ะเพื่อนๆส้มปลาน้อยส้มปลาน้อย บักเขือขึ้นกรอบ บักเขือขึ้นกรอบบักเขือขึ้นพลอย แต่เวลากินส้มตำแม่พี่จะบ่กินข้าว จะกินเส้นแทนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีไก่ทอดเนาะ แต่ว่ายามคิดอยากกิน แซ่บ ปกติเป็นคนชอบอยู่แล้วนะคะเพื่อน คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมเผ็ด ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้สดๆเลยค่ะเพื่อนๆสดๆเอามาต้มเองเนาะจ๊ะเนาะ ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้สดๆเลยค่ะเพื่อนๆสดๆเอามาต้มเองเนาะจ๊ะเนาะ หมากของแม่พิมพ์นี่คือพริก5 เม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่พิมพ์กินเผ็ดมากก็บ่ได้เนาะแสบท้อง มีเผ็ดมากคือ5 เม็ด ถ้า6 เม็ดนี่กินบ่ได้ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมเผ็ด เอาใส่ในอัน ส้มปลาน้อย เพื่อนๆ กินตอนอิ่มแล้วมันแสบท้องต้องหายา กินกับมาม่าก็แซ่บนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีไก่ทอดเนาะ เอาใส่ในอัน ส้มปลาน้อย เมื่อในตำเผ็ดมากแล้วมึง อาจจะชอบบ่คือกัน หมากของแม่พิมพ์นี่คือพริก5 เม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่พิมพ์กินเผ็ดมากก็บ่ได้เนาะแสบท้อง มีเผ็ดมากคือ5 เม็ด ถ้า6 เม็ดนี่กินบ่ได้ครับ กินกับ ตำมาม่าค่ะเพื่อนๆคิดอยากกินนะคะเพื่อนๆจ๋า ดอกกระเจียวอ่อนๆของมันเนาะค่ะเพราะว่า เฮาชอบเฮาก็ว่าแซ่บผู้เพิ่นบ่ชอบกินเพิ่นก็บ่ว่าแซ่บเนาะ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมเผ็ด มื้อนี้ตำเผ็ดมากเลยเหมือน แต่ว่าย่ำคิดอยากกิน แซ่บ ปกติเป็นคนชอบอยู่แล้วนะคะเพื่อน ชอบใครชอบ เมนูต่ำๆกินยามใดก็บ่เบื่อ อันนี้ก็ของ แต่ละคนของมักแต่ละคนเนาะค่ะเนาะแล้วเพื่อนๆจ๋าเกิดว่าแม่พิมพ์เอารถไปหับน้องน้ำมนต์เอารถข้ามสะพานบ่ได้เนาะค่ะลอดใต้สะพานบ่ได้เนาะ บอกกลับรถ จอดไว้ จอดได้อีกฝั่งนึงแล้วย่างข้ามสะพานลอยค่ะเพื่อนๆ ถ้าฟื้นไป รถแม่พิมพ์ติดน้ำแน่นอน ระบบรถแม่พิมพ์มันก็ขั้นต่ำเนาะค่ะเนาะ เป็นอย่างคือตกได้ตกดีเนี่ย เมื่อวานก็เมิดมือเอาใส่ในอัน ส้มปลาน้อย นี่เป็นหน่อไม้หวกเลยค่ะเพื่อนๆหน่อไม้หวกสดๆเลย กินไปกินมาถึงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ของมากของแม่พิมพ์นี่คือพริกหาเม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่พิมพ์กินเผ็ดมากก็บ่ได้เนาะแสบท้อง นี่เผ็ดมากคือหาเม็ด ถ้า6 เม็ดนี่กินบ่ได้ครับ เว้าเรื่องฝนก่อนค่ะเพื่อนๆกินไปกินมาถึงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กินกับ ตำมาม่าค่ะเพื่อนๆคิดอยากกินนะคะเพื่อนๆจ๋า ชอบไผชอบย่างข้ามสะพานลอยค่ะเพื่อนๆ ถ้าฝืนไป รถแม่พิมพ์ติดน้ำแน่นอน ระบบรถแม่พิมพ์มันก็คันต่ำเนาะค่ะเนาะ ตำมะละกอแล้วก็ลวกเส้นมาม่า ของมันเนาะค่ะ เพราะว่า เฮาชอบเฮาก็ว่าแซ่บ ผู้เพิ่นบ่ชอบกินเพิ่นก็บ่ว่าแซ่บเนาะ กินกับตำมาม่าค่ะเพื่อนๆ คิดอยากกินนะคะเพื่อนๆ จ๋า กินไปกินมาถึงเมื่อไหร่คะเพื่อนๆ